สวัสดีครับพวกเราที่รักทุกคน เช็คสัญญาณเสียง ช่วยกรุณาเช็คสัญญาณเสียงสัญญาณภาพ ตลอดจน เตรียมตัวเข้ามาสู่ ช่วงเวลาแห่งการผ่อนพักตระหนักรู้ ช่วงเวลาที่เราจะรู้สึก กับชีวิตของเรา อย่างแท้จริง ซึ่งนั่นหมายถึงความรู้สึก ที่แสนวิเศษ ที่เรากำลังค้นพบ ชีวิตของเรา อย่างแท้จริงชีวิตที่ เต็มไปด้วยเลือดเนื้อ ลมหายใจ จิตวิญญาณ สปิริต หรือความเป็น แอกมา ที่เราอาจจะหมายถึงธาตุรู้ของดวงวิญญาณ ที่เราอาจจะหมายถึง consciousness หรือความมีอยู่ หรืออาจจะหมายถึงสิ่งที่มันเหนือกว่านั้นคือ super consciousness คือจิตที่มันล้ำลึกที่มันเหนือกว่าที่เราเรียกว่าจิตอัจฉริยะหรือจิตวิญญาณของผู้สร้าง ที่สมัยนี้เราอาจจะเรียกว่าสุดยอดมนุษย์ supernatural นั่นหมายถึงคลื่นสมองของเรากำลังเข้าสู่ สภาวะ ของความตื่นรู้ของความตื่นตัว พวกเซนบอกว่าช่วงที่เราเกิดการ ตกผลึกหรือจิตมันหลอมรวมกันเนี่ย มันจะเป็นประสบการณ์ ของการระเบิด ของสติสัมปชัญญะ การระเบิดของสติสัมปชัญญะแปลว่ายังไงแปลว่ามันมีความรู้สึกอย่างลึกซึ้งเห็นความคิดที่เกิดดับ เห็นอารมณ์เห็นธรรมชาติของความเป็นชีวิตที่มันแสดง อะไรแสดงธรรมชาติของมันออกมา เป็นปรากฏการณ์เป็นพฤติกรรม หรือแม้แต่เป็นการกลับมารู้สึกกลับมารู้ตัวเอง กลับมารู้เท่าทันความคิด พวกที่ทำวิปัสสนา ก็มักจะใช้คำว่ามันเป็นการเข้าไปเห็น สิ่งที่ถูกรู้เข้าไปเป็นผู้รู้หรือเข้าไปเห็นความจริงของสิ่งที่ถูกรู้หรือเข้าไปรู้ทันสิ่งที่เข้าไปรู้หรือเป็นผู้รู้ที่กำลังสลายตัวตนเข้าสู่ความเป็น จิตอิสระ เข้าสู่ความเป็น วิมุตติญาณทัศนะหรือเป็นธรรมชาติสูงสุดในระดับของ ชีวิต ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ทางฟิสิกส์ควอนตัมอาจจะหมายถึง การตื่นรู้ของชีวิตที่อะตอมหรือเซลล์เนี่ยมันเกิดการ เชื่อมต่อ มันเกิดการลิงก์ จนเกิดการ ประมวลจนเกิดการ แปลสัญญาณ จากเซลล์ที่มีอยู่ในระดับของ สมองระดับของเซลล์ประสาทของเราที่มีถึง96ล้านเซลล์บนสมองของเราที่ประกอบด้วย คลื่นไฟฟ้า และสนามพลังงานชีวิต มันจึงกลายเป็นความมหัศจรรย์ ที่ไม่ได้มีเพียงแค่ความเป็นสสาร หรือความเป็นมนุษย์ แต่มันอาจจะหมายถึงความรู้สึกที่มันเจ๋งที่มันเหนือกว่า ที่ผมรู้สึกว่ามันสำคัญมาก ที่เราจะ fulfill ที่เราจะ feel กับชีวิตที่เราจะ จึ้งกับตัวเอง เป็นสภาวะ ที่มันเกิดขึ้นกับ มนุษย์ หรือพวกเราหลายๆคนรวมทั้งผมด้วยที่เฝ้ามองความคิดอยู่บ่อยๆรู้ทันอารมณ์หรือพฤติกรรมที่เรากำลังแสดงออก ในรูปแบบของสัตว์สังคม ในรูปแบบของมนุษย์คนหนึ่งที่มักจะต้องการการยอมรับต้องการมีคุณค่า และต้องการสร้างคุณค่าจากการ ได้รับ การยอมรับหรือคำชม รู้สึกดีกับชีวิต ตอนที่เราลุกขึ้นมาทำอะไรให้กับตัวเอง ออกจากความ ขุ่นเคืองออกจากความ เกลียดชัง ดร.เดวิดฮอปกินบอกว่ามันเป็นการสั่นสะเทือนอานุภาพของพลังงานที่มีระดับ จาก100หน่วยจนถึง 1,000 หน่วย ซึ่งนั่นหมายถึงคือแรงสั่นสะเทือนของ อนุภาคฮิกโบซอนหรือสติปัญญาของ อะไรของประสบการณ์ที่มันเกิด spiritual experience คือการตกผลึกไงคือการตื่นรู้ของชีวิตไง เป็นประสบการณ์ที่มันเจ๋งมากมันท้าทาย แทนที่เราจะเงอะงะ มึนงงอยู่กับความคิดหรือติดกับ วงอะไรอยู่กับ วงจรของความเชื่อของโลกเก่าที่มันกำลัง กัดกร่อน กัดกินดวงวิญญาณของเราให้มันยอมจำนนให้มันชินชา กับเกิดการ spark ขึ้นเกิดความรู้สึกเชิงบวกขึ้น เกิดความปรารถนาที่เรียกว่า passion ความหลงไหลความตั้งใจจริงความกล้าหาญความเด็ดเดี่ยวความทรนง ขอต้อนรับพวกเราทุกคนสู่กระบวนการของการ รู้สึกกับชีวิต ที่มันกำลังเปิดสวิตช์วงจรของความเป็นสุดยอดมนุษย์ ซึ่งเราจะรู้ได้ด้วยตัวเองว่าเรา ประมาณไหน เรา เรากำลังเรียนรู้ประสบการณ์ของความเป็นมนุษย์ ผ่านความมีสติ จะเรียกว่าตื่นรู้ก็ได้จะเรียกว่ามี passion มากขึ้นก็ได้ลด pressure สิ่งที่เราไม่โอเคสิ่งที่เราไม่ต้องการสิ่งที่มันรุมเร้าใจเราสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกผิด หรือสิ่งที่ทำให้เรา fear กลัว รู้สึกไม่มีคุณค่า แล้วสุดท้ายก็กลับมาด้อยค่าตัวเอง แต่ตอนที่เราเริ่มมองเห็นชีวิตที่มันเหมือนเดิม ทั้งๆที่เราก็ ใช้ชีวิตทุกๆวันตื่นขึ้นมาแล้วก็มีชีวิต อยู่ตลอดเวลา หลายสิบปีหรือมากกว่า 3 4 10 50 ปีหรือจนถึงวันนี้หลายคนก็อาจจะรู้สึกว่าชีวิตมันเหมือน มันไปเรื่อยๆมันเหมือนมันไม่มีที่สิ้นสุด แต่จริงๆแล้วมันมีเวลาของมัน อาจจะ60 ปี70 ปี80 ปี90 ปีหรือบางคนอาจจะถึง100 ปีหรือบางคนก็อาจจะอุบัติเหตุ ก่อนเวลาสมควรอะไรก็แล้วแต่ มันเหมือนการจุดไฟ ให้ดวงวิญญาณได้รู้สึกถึงชีวิตที่นี่เดี๋ยวนี้ ที่แอคฮาร์ตโทเล่บอกว่ามันเป็นเรื่องของ power of now เป็นการตื่นของสติ รู้สึกถึงชีวิตที่กำลังถูกรู้ รู้สึกถึงการมีอยู่เหมือนจักรวาลที่ตื่นขึ้นจากความฝัน ที่อลันวัตส์ครูทางจิตวิญญาณผู้ยิ่งใหญ่ชาวตะวันตกของผมพูดว่าตอนที่เรารู้สึกว่าเราตื่นขึ้น มันคือประสบการณ์ที่จักรวาลกำลังรู้สึกถึงการมีอยู่ของตัวเอง ผมกำลังรู้สึกกับชีวิตในแบบของคนที่ รู้สึกว่ามันมีคุณค่าทุกวินาทีอะ บางครั้งการไม่อธิบายบางครั้งการ รู้จักตัวเองโดยที่เราไม่ต้องไป แจกแจงอะไรกับ ผู้คนหรือโลก ทำงานเงียบๆให้ผลงาน หรือสิ่งที่เราทำเนี่ยมันอะไรมันเป็นผลลัพธ์สะท้อนตัวตนของเราออกมา มันอาจจะเป็นสิ่งที่มันเจ๋งนะ ผมอาจจะเขียนหนังสือเยอะ มากมายหลายหลายสิบเล่ม อาจจะพูดกับตัวเองใน YouTube เป็น 8-9 พันเรื่องใน YouTube กว่า20 ช่อง แต่สิ่งที่ผมรู้สึกมันเหมือนชีวิตมันฟิลไปข้างหน้า มันเห็นคุณค่ามันยอมรับตัวเองมันไม่รู้สึกว่าตัวเอง ต้องเหนือกว่าใครมันไม่ต้องอวดเก่งมันไม่ต้องพยายามที่จะ ติดกับอยู่กับเปลือกซึ่งผมมักจะสอนตัวเองอยู่เสมอ เพราะเรามีเปลือกไงผมก็มีมันห่อหุ้มแก่นแท้ มันทำให้เราติดกับอยู่กับความหลงระเริง อยู่กับความโลภไงความเห็นแก่ตัว ซึ่งบางทีกว่าที่เราจะเอาชนะความรู้สึกนี้ได้มันก็ต้องกล้าที่ จะยอมรับอะยอมรับความจริงอะ ว่าเราไม่ได้เหนือกว่าคนอื่นเราไม่ได้วิเศษกว่าใคร แล้วบางทีเราก็ต้อง slow life อย่าไปวิ่งอย่าไปรีบอย่าไปไล่ล่ามากนะ เราไม่ใช่ผู้ล่าเราเป็นเพียงมนุษย์คนหนึ่ง เราคือมนุษย์คนหนึ่ง ที่กำลังมีชีวิตและลมหายใจอยู่ในขณะนี้ เราไม่ต้องรู้สึกดีก็ได้ เพราะความผิดพลาดเป็นสิ่งธรรมดาของมนุษย์เราไม่ต้อง perfect ก็ได้ ไม่ต้องสมบูรณ์แบบก็ได้ เพราะเราเป็นชีวิตที่มันอาจจะกำลังเรียนรู้อย่างไม่รู้จบสิ้น เรียนรู้ถึงความมีอยู่เรียนรู้ถึงชีวิตที่มันไม่มีที่สิ้นสุด ผมรู้สึกแบบนั้นนะ รู้สึกว่าการได้ สื่อสารกับตัวเองการได้ออกมา ทำอะไรให้กับชีวิตของเราได้เดิน อะไรได้เดินเหยียบหญ้าด้วยเท้าที่เปลือยเปล่า ได้เฝ้ามองแสงตะวันในยามรุ่งอรุณได้อยู่เงียบๆเพื่อ สัมผัสกับสติสัมปชัญญะที่มันกำลังลุกโชนขึ้น ได้รู้สึกถึงไฟฝัน หรือความปรารถนาที่มันงดงาม จากสิ่งรอบๆตัวเราได้ มองผู้คนที่เขาใช้ชีวิต ด้วยการยอมรับด้วยความศิโรราบไม่ต้องรู้สึกว่า เราต้องไปเห็นด้วยกับเขาหรือไปตัดสินไปเยาะเย้ยไปซ้ำเติม หรือไปประณามใคร ไปเยาะเย้ยใครมันเป็นเรื่องของความรู้สึกที่เราจะต้องฟีลว่ามันชื่นชมได้ นะยอมรับสิ่งที่ดีๆได้แต่ไม่จำเป็นต้องไปเจ็บปวดหรือไปรู้สึกสะใจกับ สิ่งที่สังคมหรือผู้คนกำลังใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้ด้วยความผิดพลาดด้วยความล้มเหลวหรือด้วยความ กลัวด้วยความไม่รู้ เพราะความไม่รู้ทำให้เรากลายเป็นคนที่ไม่เข้าใจชีวิตไง ความไม่รู้ทำให้เราติดกับอยู่กับ การเอาตัวรอดไปวันๆแล้วความไม่รู้ก็ทำให้เรามักจะ ใช้ชีวิตแบบเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางของทุกสิ่ง คนอื่นทำอะไรผิดไปหมดเราทำอะไรถูกไปหมดคนอื่นแย่ไปหมดเราดีไปหมดมีใครมีประสบการณ์นี้บ้าง มีใครมีประสบการณ์นี้บ้าง ขอบคุณนะครับทุกท่านไม่ว่าท่านที่ใช้ช่วยกรุณาแชร์ผมก็จะไลฟ์ในช่วงที่ผมรู้สึกว่ามันฟิลอ่ะ มันโอเคผมอยู่ในห้องทำงานเล็กๆที่บ้าน บรรยากาศ ของป่าที่ถูก โอบล้อม บ้านเล็กๆซึ่งมี เสียงแมลงเสียง จักจั่นเสียง ธรรมชาติในยามค่ำๆในยามดึกๆเสียงน้ำค้างที่มัน ตกเปาะแปะเหมาะแมะลงมา ถึงหลังคาบ้าน ในยาม ก่อนรุ่งสาง ชีวิตที่มักจะรู้สึกว่าเรายังมีชีวิตอยู่เมื่อเราตื่นขึ้นมาแล้วมีลมหายใจ มันเจ๋งมากที่จะรู้สึกว่าเราต้องฟีลกับตัวเองมากขึ้นน่ะ คืออย่าทำให้เรารู้สึกว่าเราหมดเรี่ยวแรงอย่าไปใช้ชีวิตแบบคนที่รู้สึกเหนื่อยกับตัวเองมันเป็นไปได้หมดอ่ะ ที่เราจะรู้สึกว่าเราเซ็งบ้างเรา อ่อนล้าบ้าง บางวันก็อาจจะรู้สึกว่าเราต้อง active ขึ้นบางวันเราก็ต้อง เอาชนะความ งี่เง่าในตัวเอง หรือบางทีเราก็ต้องใจเย็นมากขึ้น รู้จักรอผมบอกกับผู้ชายคนนี้ ยอมรับตัวเอง น้อมรับในความ รู้สึกที่ทรงพลังอะ อย่าไปให้ค่าเชื้อโรค อย่าไปให้ค่าความรู้สึกลบๆจนทำให้ไอ้พวกไวรัสทางจิตวิญญาณเนี่ยมันกัดกินชีวิตของเรา Super Consciousness คืออะไรคือความรู้สึกเชิงบวกที่มันทรงพลังไง ที่มันจะต้อง active ไงไม่ใช่ active ด้วยการลุกขึ้นมาวิ่งจ็อกกิ้งตอนเช้าเท่านั้นแต่ผมหมายถึงความรู้สึกที่เราจะรู้สึกเชิงบวกจริงๆรู้สึกขอบคุณตัวเองรู้สึก เข้าใจชีวิตรู้สึกตระหนักรู้ในชีวิตทุกคนเป็นครูของเราไม่ว่าจะเป็น แม่บ้านคนชงกาแฟ แม้แต่คนกวาด แม้แต่คนกวาดใบไม้คนกวาดถนน หรือแม้แต่ ผู้คนมากมายที่มักจะ เป็นครูให้กับเราอ่ะ อย่าไปคิดว่าตัวเองเจ๋งอย่าไปคิดว่าตัวเองดีกว่าคนอื่น แต่มีศักดิ์ศรี แล้วก็รู้สึกถึงการ กลับมาเคารพตัวเอง คนอื่นเขาไม่ให้เกียรติเราคนอื่นเขาไม่เห็นคุณค่าเราก็ไม่เป็นไร วันนี้เราก็แค่รู้สึกว่า ทำในสิ่งที่คุณรักอะ ทำในสิ่งที่มันมีคุณค่าไง ไม่ต้องไป บอกใครก็ได้ว่าเราคือใครแล้วเรากำลังทำอะไรอยู่บนโลกใบนี้ สำหรับผมก็คือผมรู้สึกมันมีความหมายสำหรับความรู้สึกจริงๆ ที่เราจะขอบคุณตัวเองจะไม่ ถือสา ใจเย็นขึ้น อยู่ให้เป็นเย็นให้ได้บางใครก็บางคนก็บอกแบบนั้น มันก็ต้องฝึกอ่ะเราไม่ได้เป็นคน perfect อ่ะ จริงๆก็ไม่มีใคร perfect หรอกผมไม่เชื่อว่าไอ้ perfectionist เนี่ยไอ้ความสมบูรณ์แบบเนี่ยมันจะต้องมี แต่ผมว่าเราก็ต้องดีขึ้นกว่าเมื่อวานนี้ดีขึ้นกว่า วันก่อน รู้สึกชีวิตดีขึ้นไม่ใช่ดีขึ้นเพราะเรามีซุปเปอร์คาร์ เพราะเราใส่นาฬิกา อะไรอะ ราคาแพงๆริชาร์ดอะไรริชาร์ดมิลล่ะ หรือว่าปาเต้ ไม่ต้องสร้างตัวตนในแบบของรูปลักษณ์ แต่ก็ไม่ต้องไปเคาะแคะ แซะใครเขาว่าคนนั้นคนนี้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เราก็แค่วางเฉยเราก็แค่เป็นตัวเองอะ ใช้ชีวิตง่ายๆอะบางคนบอกมันเป็นความเรียบง่ายที่มันตกผลึก ให้มันรู้สึกกับชีวิตจริงๆอย่างน้อยสิ่งที่เราต้องทำคือจริงใจกับตัวเอง ไม่จริงโจ้ไม่ใช้ชีวิตแบบ งกงกเงินเงิน <laughs> มีอารมณ์ขัน มีความ เด็ดเดี่ยวมีความหนักแน่นมีความชัดเจนรู้จักปฏิเสธ ชีวิตมันกำลัง ขับเคลื่อนให้เราศิโรราบต่อความมีอยู่ของชีวิต เราก็ไม่ได้เป็นอมตะไงในความเป็นชีวิตที่เป็นสสารน่ะ ในที่สุดก็ตายอาจจะเป็นวันพรุ่งนี้หรือปีหน้าหรืออีกไม่กี่เดือนหรือเมื่อไหร่ก็แล้วแต่แต่วันนี้สิ่งที่เราจะต้องรู้สึกกับชีวิตก็คือ เคารพตัวเองซื่อสัตย์กับตัวเอง feel กับชีวิต feel good มองเข้าไปในดวงวิญญาณของคุณ เรารู้สึกว่าคุณจะต้อง ขอบคุณตัวเองให้มากขึ้นจะต้อง รักตัวเองให้มากขึ้น มีใครได้ feel นี้บ้างช่วยกรุณา แบ่งปัน ประสบการณ์ด้วย ผมก็ ใช้ชีวิตทุกๆวันนะ ด้วยความรู้สึกว่าเรากำลัง ถูกทดสอบอะ พูดในแบบของ พวก light worker พวก คน gen ใหม่เขาบอกเรากำลังถูกบดขยี้เพื่อหลอมรวมเพื่อเจียระไน จักรวาลกำลัง พิสูจน์ตัวเรา เหมือนพระเจ้ากำลัง ทดสอบจิตใจเรา บางทีความเงียบความนิ่งเนี่ย เป็นพลังที่เจ๋งมากเลยการไม่พูด การไม่แสดงความคิด ไปต่อต้านไป อะไรไปดื้อดันไปดื้อดึง ยิ้มขอบคุณ แม้กระทั่งความผิดพลาดเราก็ต้องรับผิดชอบ ความไม่รู้เราก็ต้องยอมรับว่าเราไม่ได้ฉลาดทุกเป็นเสียทุกเรื่อง อันนี้อย่างต่างหากที่มันทำให้ความเป็นมนุษย์มันมีเรี่ยวแรง เอาชนะ อารมณ์งี่เง่าที่มันมักจะแอบแฝงอยู่ใน กมลสันดานของเราหมายถึงตัวผมเองนะ มันหมายถึงการชำระล้าง consciousness subconsciousness ภูเขาน้ำแข็งอะ ที่มันกำลังหลอมละลายไอ้ส่วนที่โผล่พ้นน้ำในใจกลางมหาสมุทรเนี่ยมันเป็นเพียงภาพลวงตาส่วนที่จมอยู่ใต้มหาสมุทรที่เป็น ภูเขาน้ำแข็งก้อนมหึมาเนี่ยมันคือความจริงที่เรามักจะไม่เคยรู้จักหรือไม่เคยรู้สึกหรือไม่เคยรู้ว่าสิ่งนี้คือเรา <laughs> ใครมี feel กับชีวิตบ้าง ออกจากกับดัก อย่าเป็นแมงมุมที่สาวใยตัวเองแล้วในที่สุดก็ติดอยู่กับกับดักตัวเองมี vision มีความคิดเชิงบวกจริงๆและที่สำคัญก็คืออย่าไปงอกแงะกับใครเขา อย่าไปแซะคนนั้นคนนี้ หน้าที่ของเราก็คือกลับมามองตัวเอง ตอนที่ผู้คนกำลังมองออกไปข้างนอก แสดงว่าเรากำลังติดกับอยู่กับกระแสของโลกที่มันกำลัง วิปริต <laughs> แต่ตอนที่เรากลับมามองตัวเราเองแสดงว่า inner voice แสดงว่าการตื่นรู้ที่เรียกว่า wake up มันเกิดขึ้นกับจิตวิญญาณของเรา วันพรุ่งนี้เป็นภารกิจสำคัญของผมคือ wake up infinity wake up infinity เป็นการปลุกรหัสที่เราเรียกว่า universe call you จักรวาลกำลัง message ถึงคุณ จักรวาลกำลังสื่อสารกับคุณในกลุ่มพิเศษกลุ่ม VVIP กลุ่มนี้จะถ่ายทอดสัญญาณตอน 19:11 น.ซึ่งเป็น message โดยตรงที่เรียกว่า channeling เชื่อมต่อกับจักรวาลจักรวาลภายใน กำลังบอกเคล็ดสุดยอดวิชาเรา ให้เราออกจากกับดัก ออกจากกะลาออกจากเปลือกแล้วเข้าถึงความเป็นชีวิต ที่เรากำลังหลอมละลายเหมือนก้อนน้ำแข็งที่มันกำลังละลายตัวมันกลายเป็นไอน้ำ แล้วก็ กลับคืนสู่ก้อนเมฆ จากนั้นก็กลายเป็นสายฝนที่มันโปรยปลายพร้อมกับความชุ่มฉ่ำลงสู่พื้นพิภพ แล้วกลับไปสู่ ห้วยหนองของบึงและท้องทะเล กลับไปหลอมรวมกลายเป็นมหาสมุทรหยดน้ำหยดเดียวกลายเป็นมหาสมุทรเมื่อหลอมรวมกับมหาสมุทรกลายเป็นมหาสมุทรนี่คือชีวิต ที่ตื่นตะลึงที่มันเจ๋งมากวันพรุ่งนี้ถ้าใครพร้อมนะครับเข้ามาจูนกับผม ครั้งหนึ่งในชีวิตก็ได้สำหรับท่านที่ยังไม่เคยเป็นการจูนที่เรียกว่า Universe Call You จักรวาลกำลังโทรศัพท์ถึงคุณ จักรวาลกำลังโทรศัพท์ถึงคุณคุณเพียงแค่ รับโทรศัพท์จากจักรวาล แล้วคุณจะรู้ว่ามันเจ๋งมาก ผมเองก็รู้สึกว่าชีวิตมันเจ๋งขึ้นทุกปีอย่างน้อยก่อนที่ผมจะตายจากโลกนี้ไป ผมจะใช้ชีวิตทุกวินาทีให้คุ้มค่าทุกๆลมหายใจ และนี่คือ คำสัญญากับตัวเอง MOU กับชีวิตผม แล้วถ้าใครจะไปด้วยกันผมก็จะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง <laughs> ผมก็จะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง เหมือนที่คอสเหมือนที่บอสพอจากไอคอนกรุ๊ปเขาบอกจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง <laughs> เรากำลังเรียนรู้ชีวิตที่จะเอาชนะ ความไม่รู้ไง เรากำลังเปิดสวิตช์ ของการตื่นรู้ของจิตสำนึกใหม่ New Consciousness แล้วตอนนี้เราค้นพบความจริงที่เรียกว่า Spiritual Science นะวิทยาศาสตร์การตื่นรู้ทางจิตวิญญาณนะ อานุภาพของความถี่ของเราเนี่ยมันจะเปลี่ยนโลกภายในของเรา แล้วจาก คลื่นสมองจาก beta wave เป็น alpha wave เราจะสงบ เราจะ calm down เราจะมีสติมากขึ้น แล้วตอนที่เราพลิกขั้วจาก alpha wave theta wave จนถึง deep theta กลายเป็นพลังงานของความตื่นรู้สุดขีดแบบคนทำวิปัสสนาเนี่ย ตรงนี้แหละคือ gamma wave 40 เฮิร์ตถึง 100 เฮิร์ตขึ้นไป สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะเกิด awakening ตื่นแบบรู้สึกกับชีวิต ไม่ใช่ตื่นแค่ลืมตา แต่เป็นการตื่นของจิตสำนึกใหม่ของภูเขาน้ำแข็งที่มันระเบิดออกมา ซึ่งผมใช้คำว่า Big Bang ทางจิตวิญญาณ นั้นใครที่ต้องการจะ พบกับประสบการณ์สุดยอดนี้นะฮะในวันพรุ่งนี้เวลา 19:11 น.รีบสมัครด่วน ที่ The Master Coach Academy ความจริงชีวิตไม่ได้มีอะไรมากกว่าการ เรียนรู้ที่จะมีชีวิตและใช้ชีวิตทุกๆลมหายใจ ก่อนที่จะสลาย เปลือกสลายตัวตนเข้าสู่ความเป็นอมตะ เข้าสู่ความเป็น ชีวิตที่ไม่มีวันดับสูญ ผมอาจจะหมายถึงการค้นพบพระเจ้าในตัวเราเอง การเรียนรู้ชีวิตที่อยู่เหนือข้อจำกัดเป็นชีวิตที่ unlimited power อะอย่างที่โทนี่โรบินบอกอะคุณจะต้องใช้พลังที่ยิ่งใหญ่ของคุณ เพื่อเอาชนะ ชะตาชีวิตของคุณ มันเป็นเวลาสำคัญแล้วที่ผมกำลังสื่อสารกับตัวเอง ผมกำลังรู้สึกกับชีวิต ผมกำลังศิโรราบกับตัวเอง ด้วยความเคารพด้วยความรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่พวกเราได้กรุณา ติดตามได้กรุณาให้กำลังใจผมได้กรุณา รู้สึกถึงสิ่งดีๆร่วมกัน มันเป็นช่วงเวลาที่จะสิ้นสุดของปี 2024 ในอีก 3 4 10 50 วันข้างหน้า โลกกำลังก้าวสู่ ศักราชใหม่ในปี 2025 เวลามัน ไม่เคยสิ้นสุด เหมือนจักรวาลที่มันดำรงอยู่อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ทั้งที่มันก็จบ สิ้นสลายไปตามกาลเวลา พระอาทิตย์ก็ยังมอดม้วยไปตามกาลเวลา จักรวาลก็สิ้นสูญไปในที่สุดอีกไม่รู้กี่แสนกี่ล้านปี แต่จิตวิญญาณเนี่ยไม่มีวันตาย มันเป็นอมตะ ที่มันไม่ตายเพราะมันไม่เคยเกิด แต่มันติดกับอยู่กับสังสารวัฏกับการเวียนว่ายตายเกิดกับความ ยึดมั่นที่ติดกับอยู่กับความคิด ความรู้สึกที่มีตัวตนของเราที่เราเป็นสิ่งนั้นเป็นสิ่งนี้เป็นตัวเรา จนเราลืมไปว่าเราไม่ได้เป็นอะไรทั้งนั้นแม้กระทั่งตัวเอง ฉะนั้นวันพรุ่งนี้ 11 11 รหัสวันที่ 11 เดือน 11 ซึ่งผมทำเวิร์กช็อปที่ทุกปีปีละ1ครั้ง นะทำมาแล้ว 2-3 ปี ปีนี้สำคัญเพราะมันเป็นกุญแจดอก สำคัญที่สุดที่จะไขรหัสจักรวาลไขรหัสพระเจ้าในตัวคุณนั่นหมายถึงคุณไม่ได้เกิดมาเพียงแค่ ใช้ชีวิตแต่คุณเกิดมาเพื่อที่จะตระหนักรู้ในชีวิตเพื่อที่จะตื่นรู้ในชีวิตเพื่อจะค้นพบชีวิตเพื่อที่จะ awareness awakening เพื่อจะ wake up ซึ่งมันเป็นการตื่นรู้แบบสุดชีวิตในกุญแจดอกสำคัญพรุ่งนี้ 19:11 น.ของวันที่ 11 พฤศจิกายน 2024 จะเป็นจุดเริ่มต้นของการ ค้นพบพระเจ้าในตัวเองและผมหวังว่าความรู้สึกของการเชื่อมต่อ ที่ทำให้เราเห็นว่าชีวิตไม่มีที่สิ้นสุดเนี่ยมันเริ่มต้นแล้ว อยู่ที่ลมหายใจของคุณ มันเริ่มต้นแล้วที่หัวใจของคุณมันเริ่มต้นแล้วที่การตื่นรู้ของจิตสำนึกนี้ ผมไม่รู้ว่าเรามีชีวิตอยู่ เพื่ออะไรก่อนหน้านี้ แต่วันนี้ผมรู้แล้วมีชีวิตอยู่เพื่อที่จะรู้สึกถึงชีวิตไงมีชีวิตอยู่เพื่อจะรู้สึกถึงชีวิตแล้วใช้ชีวิตในแบบที่เรารู้สึกว่าเราจะไม่ ตระหนี่เหนียว เราจะไม่เสียดาย เมื่อเราสิ้นลมหายใจหรือจากโลกนี้ไปเราจะรู้สึกถึงความอุดมสมบูรณ์ตั้งแต่วินาทีนี้เราจะไม่ใช้ชีวิตแบบปลอมตัวเป็นคนขาดแคลนอีกต่อไปเราจะไม่ใช้ชีวิตอย่างคนที่ติดกับอยู่กับโลกเก่าที่มันกำลังล่มสลายจากโลกวัตถุ ที่มัน อะไร ที่มันล่อลวงกันด้วย อะไรด้วย ภาพลวงตา ถึงเวลาแล้วที่เราจะกลับมา เจียระไนกลับมาต่อวงจรของความสำเร็จกลับมาต่อ วงจรของรหัสชีวิตที่เราเรียกว่าถอดอิมแพลนต์ไงเป็นการโค้ดทางจิตพรุ่งนี้ครั้งเดียวก็คุ้มแล้วครับเพราะมันเป็นการรับรหัสกุญแจของปี 2024 เพื่อเอาไปใช้ในปี 2025 ที่กำลังจะมาถึงอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าอีก 60 วันแล้วจากนั้นเราจะใช้ชีวิตให้คุ้มค่าที่สุดตั้งแต่วินาทีนี้ผมเชื่อว่า คุณทุกคน จะพิสูจน์สิ่งนี้ได้ด้วยตัวของคุณเอง อย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่ผมพูดจนกว่าคุณจะ ค้นพบ หรือพิสูจน์สุดยอดของความรู้แจ้งนี้ด้วยตัวคุณเองและนี่คือชีวิตที่ผมกำลังรู้สึก ถ้าผมรู้สึกได้ ถ้าผมรู้สึกได้คุณก็ต้องรู้สึกได้ขอบคุณทุกคนครับแล้วพรุ่งนี้เจอกันในไลฟ์พิเศษของกลุ่มปิด VVIP นะครับที่เป็นกลุ่มที่ชื่อ Universe Call You ในเวลา 19:11 น.ส่วนท่านที่ต้องการที่จะ มาพบกับผมตัวเป็นๆก็ติดต่อมาที่ The Master Coach นะครับผมใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อรู้สึกกับชีวิตและผมเชื่อว่าพวกเราก็คงรู้สึกแบบเดียวกับผมที่จะมีชีวิตอยู่ ด้วยความตื่นรู้ทางจิตวิญญาณอย่างแท้จริงอย่าใช้ชีวิตแบบปลอมปนไปวันๆปนปนปลอมๆไปวันๆจนไม่รู้ว่าชีวิตที่แท้จริงของเรามันเจ๋งแค่ไหนมันสุดยอดแค่ไหนอย่างน้อย ก็จงลุกขึ้นมาเพื่อค้นหาคุณค่าที่แท้จริงของชีวิตด้วยตัวคุณเองขอบคุณมากครับ